Did you know ไขปริศนาหน้าเลน สวัสดีค่ะสำหรับ EP ที่ผ่านมาเราได้ไขปริศนาของเจ้าปูก้ามดาบกันไปแล้วหลายคำถาม ซึ่งก็ยังคงมีหลายท่านสงสัยและสอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมเกี่ยวกับปูก้ามดาบ ปูก้ามดาบตัวผู้ที่มีก้ามใหญ่ข้างนึงนั้น มันจะใช้ก้ามข้างไหนลงรูก่อนกันนะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปไขปริศนาเรื่องนี้กันค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ พบกับพี่เมย์อีกแล้วนะคะสำหรับคำถามในวันนี้นะคะที่ถามกันเข้ามานะคะว่าเมื่อปูก้ามดาบเพศผู้นะคะที่มีก้ามขนาดใหญ่หนึ่งข้างเนี่ยเวลาเขาจะเดินลงรูนะคะเขาจะใช้ก้ามข้างไหนลงรูก่อนกันนะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าปูก้ามดาบเพศผู้เนี่ยเขามักจะใช้ก้ามที่มีขนาดเล็กนะคะขุดดินเท่านั้นนะคะซึ่งลักษณะของรูของปูก้ามดาบนะคะก็จะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะคะผนังเรียบนะคะภายในรูจะมีน้ำขังอยู่บริเวณก้นรูนะคะและลักษณะรูเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับขนาดของปูก้ามดาบแต่ละชนิดนะคะซึ่งเวลาปูก้ามดาบตัวผู้เขาจะลงรูเนี่ยเขามักจะใช้ก้ามที่มีก้ามขนาดเล็กเนี่ยลงรูไปก่อนนะคะเพื่อเขาจะใช้ก้ามขนาดใหญ่นะคะดันหรือปิดเส้นทางเพื่อที่จะไม่ให้ศัตรูเนี่ยเข้าไปถึงประชิดตัวนะคะอีกทั้งในช่วงก่อนน้ำขึ้นนะคะปูก้ามดาบเพศผู้เนี่ยเขามักจะใช้ก้ามที่มีขนาดใหญ่นะคะใช้ดันดินบริเวณโดยรอบปากรูนะคะเพื่อใช้ในการปิดปากรูนะคะแต่ก็ไม่เสมอไปนะคะหากเจ้าปูก้ามดาบเนี่ยเขาเกิดอาการตกใจนะคะหรือว่าศัตรูเนี่ยเข้ามาหาเขาอย่างกระชั้นชิดนะคะเขาก็อาจจะใช้ก้ามที่มีขนาดใหญ่เนี่ยลงรูไปก่อนได้เช่นกันค่ะ
ไขข้อข้องใจกันไปแล้วนะคะสำหรับพฤติกรรมการลงรูของเจ้าปูก้ามดาบ หากมีโอกาสอยากให้ทุกคนได้มาเห็นเจ้าปูก้ามดาบชนิดนี้กันด้วยตัวเองนะคะ รับรองว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ และหากท่านใดมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าชายเลน ที่อยากให้เรามาไขปริศนาในตอนต่อๆไป สามารถส่งคำถามมาได้ที่ Facebook ของศูนย์สิรินาถราชินีได้เลยนะคะ แล้วเราจะมาร่วมไขปริศนากันกับรายการ Did you know? ไขปริศนาหน้าเลนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ